สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พีท ทองเจือลอยตัวเหนือดราม่าพาครอบครัวเที่ยวหลังไม่เห็นด้วยก้าวล่วงสถาบันแต่มีเข้าใจผิดด่ากลางไอจียืนข้างม็อบ จากกรณีร้อนเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงจำนวนสามคันเพื่อใช้ในการควบคุมฝูงชนตามขั้นตอนนำมาฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าสยามเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะให้น้อยที่สุดและผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นออกไปจากบริเวณอย่างเร่งด่วนล่าสุดพีท ทองเจือก็ได้โพสต์ความเคลื่อนไหวลอยตัวเหนือดราม่าพาครอบครัวไปพักผ่อนเที่ยวทะเลที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังแจ้งชัดไม่เห็นด้วยก้าวล่วงสถาบันหลังโดนชาวเน็ตด่ากลางไอจีไม่มีจิตสำนึกยืนข้างกลุ่มม็อบงานนี้พีท ทองเจือก็ได้โพสต์ระบุข้อความลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเห็นทุกคนยิ้มได้ไอก็มีความสุขและงานนี้หนุ่มพีท ทองเจือและครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนจะแฮปปี้ขนาดไหนนั้นเราก็มีภาพมาให้ชมกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ